เปิดรับสมัครนักเรียนรุ่นใหม่เข้าอบรมในเรื่องของการหาเงินบนแพลตฟอร์มมือถือคริปโตเคอเรนซีสามารถทำได้ง่ายๆ เพียงแค่ท่านทำการสมัคร ผมจะทิ้งลิงก์เอาไว้ใต้คลิปวิดีโอของท่าน คุณสามารถกดสมัคร และคุณสามารถกดสแกน เดี๋ยวผมจะทิ้งลิงก์สแกนไว้ข้างๆคลิปวิดีโอของท่าน หากท่านมีความสนใจในการสร้างเงินสร้างรายได้กับแพลตฟอร์ม การทำเงิน การขุดเงิน การ staking ในลักษณะของการสามารถถอนเงินได้เข้าในรูปแบบของคริปโตและบัญชีธนาคาร คนที่ไม่มีความรู้สามารถที่จะสร้างรายได้ได้ หากคุณมีความสนใจแนะนำให้เข้ามาในกลุ่มเพื่อที่จะฟังในการอบรม มีการอบรมในทุกๆวันอังคารและวันพฤหัส คุณสามารถที่จะติดต่อสอบถาม และเรียนรู้วิธีการสร้างรายได้ของคุณได้ง่ายๆ เพียงแค่คุณมีมือถือ เพียงแค่เครื่องเดียว สามารถที่จะฝากเงินและทำการถอนเงินได้ตลอด 24 ชั่วโมง มีการแจกเงิน มีการแจกรางวัลฟรี มีการแจกโบนัส มีการแจกเครดิตในทุกๆรอบ สามารถที่จะติดตามกิจกรรม และรายละเอียดเพิ่มเติมได้ในกลุ่มของ g s q u i d หากคุณมีความสนใจ คุณสามารถที่จะเริ่มต้นด้วยการสมัครและก็กดเข้ากลุ่มมาได้เลยนะครับ